วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งกล้องติดรถบรรทุกหน้าหลังของ WAGONCAM นะครับ รุ่น E เจ็ดสอง กับรถ isuzu MNR หนึ่งสามศูนย์ นะครับ อันนี้เริ่มมาเราแกะกล่องก่อน เราแกะตรง เออเราเราติดตั้งโดยฟิวแท็บนะครับผม ให้ใช้เบอร์สามต่อสีเหลืองนะครับผม แล้วก็ เอ ซี ซี ต่อช่องยี่สิบสามไอตัวคลิป เอ่อ ตัวนี้เราเราเข้าสายมาเรียบร้อยแล้วกับฟิวแท็บนะครับผม อ่า ผมทำคลิปไว้ให้ดูก่อนหน้านี้แล้ว วิธีต่อไม่ยากนะครับ อ่า นี่จะเป็นแผงฟิวส์นะครับ ตอนแรกเราถอด ถอด เอ่อ สายจอออกก่อนนะครับ เพื่อเดินสายไฟก่อน จากนั้นเราเอาที่คีบตัวฟิวส์เนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวเราเราเตรียมฟิวส์ให้พร้อมก่อนนะครับผม เตรียมฟิวส์แท็บ อ่า ดู ดูที่ อ่า จะให้สังเกตตรงฟิวส์แท็บนะครับผม ด้านที่เป็นสายไฟออกมาเนี่ยครับ จะเป็นตัวฟิวส์ใหม่นะครับ เราดึงตัวฟิวส์เก่าจากในรถออกมาก่อนนะครับ แล้วก็นำไปใส่ที่ฟิวส์แท็บ ก็คือ circuit ของรถเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้แบบปกตินะครับผมมีระบบป้องกันที่ปกติ รวมถึงฟิวตัวฟิวส์แท็บเนี่ยจะทำหน้าที่ป้องกันตัวกล้องไหม้อีกด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เข้าไปลัดวงจรกับตัวกล้อง ตอนนี้เรากำลังเตรียมเตรียมสายฟิวส์แท็บนะครับ นี่นะครับ เราจะนำตัวฟิวส์ของเดิมจากในรถเนี่ยครับ เอาไว้ด้านล่างนะครับผม ส่วนฟิวส์ฟิวส์ใหม่เนี่ยเอาไว้ด้านบนสำหรับเลี้ยงกล้องนะครับผม อย่างน้อยประมาณสัก ห้าแอมป์นะครับผม ก็สามารถใช้ได้แล้ว จากนั้นเสียบ เราทำเหมือนกันกับอีกเส้นหนึ่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสายสีเหลืองนะครับ เป็นตัวไฟแช่ ตรงนี้ต่อกับตัวฟิวส์ช่องที่สามนะครับ นี่นะครับ ใส่แทนที่เดิมไปเลย ก็คือจะไม่มีการตัดต่อกับระบบไฟนะครับ ฟิวส์ของรถก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ตัวฟิวส์ตัวนี้จะเป็นตัวฟิวส์ micro นะครับผม ฟิวส์แท็บจะมีอยู่สี่ประเภท ฟิวส์รถจะมีอยู่สี่ประเภทนะครับ Standard Micro Micro ทู แล้วก็มินินะครับผม อ่า ตอนนี้พอเราเสียบอะไรเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มเดินสายนะครับผม เราถอดคอนโซลหน้ารถออกก่อน นะครับ ของ Isuzu เนี่ยจะถอดค่อนข้างง่าย เพราะว่า เอ่อ เป็นคลิปล็อกนะครับผม แต่ตรงนี้จะมีปลั๊ก ปลั๊กไฟกระพริบนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะครับ Isuzu Hino นี่จะคล้ายๆกันนะครับผม อ่า อีกด้านหนึ่งก็จะมี มีอีกปลั๊กหนึ่งครับ เราถอดสองปลั๊กนี้แล้วก็ดึงออกก่อน นี่นะครับ อ่า ค่อยๆดึงนะครับผม ดึงตรงๆครับ จากนั้นเราเอา เอาตัวคอนโซลหน้านี้ไปเก็บก่อน จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผม ตอนนี้เราจะใช้สีสายสีดำเนี่ยครับผม เป็นสายกาว เราหาตัวน็อต นะครับผม ที่อยู่ใน ในรถเนี่ยครับผม ตัวน็อต ตัว ตัวโลหะ ตัวโครงนะครับผม เนี่ยครับ ผมเจอน็อตตรงนี้เรา เรา เราเอาสายสีดำเนี่ยครับผม สายกาวเนี่ยนะครับ เอา คล้องไว้แล้วก็ขันให้แน่น หรือเราจะใช้ตัวเป็นหางปลาก็ได้นะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับผม วันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาด้วย จากนั้นเราพอเราบิดกุญแจสตาร์ท ตัวกล้องก็ทำงานแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมก็คลิปไปเร็วนิดนึงนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลา จากนั้นเราใช้สาย ห้า เมตรนะครับ ห้า เมตรจะเป็นกล้องหน้านะครับ ต่อเข้ากับตัวปลั๊กเนี่ยครับ มี Channel หนึ่ง Channel สอง ด้านล่าง อันนี้เดี๋ยวทางช่างจะถอดตรงวิทยุออกนิดนึงนะครับผม เพื่อจะได้ลอดสายเข้าไปง่ายๆหน่อยนะครับ ตัว ตัวตรงด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นหกแฉกนะครับผม ตัวน็อตของตัว วิทยุเนี่ยครับ อ่า แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็ประกอบตัวก็ตัวหน้าจอไว้ก่อนนะครับผม อันนี้จะประกอบง่ายๆนะครับ นี่ขออภัยด้วยผมต้องถือกล้องอีกมือหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ช่างของเราก็ทำการร้อยสายไฟนะครับผม สายไฟ ห้า เมตรนะครับ จะติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับผม จะอ้อมขึ้นไปด้านด้านบนก็ได้ หรือจะโผล่จากคอนโซลก็ได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคของช่างนะครับผม หรือว่าความต้องการของลูกค้าว่าต้องการงานแบบเนียบขนาดไหนนะครับ อ่า ด้านล่างของเราเนี่ย ด้านล่างของตัวจอนี่เราจะมีเทปกาวสองหน้านะครับผม นี่นะครับ เราแปะเทปกาวสองหน้าแหละ สำหรับติดตั้งไว้ที่หน้าคอนโซล ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าหลังนะครับ พร้อมจอเจ็ดนิ้ว อ่า ตอนนี้เราเดินสาย สาย สายกล้องและสายจอนะครับผม แกะเทปกาวสองหน้าแล้วแปะได้เลยครับ อันนี้เราจะสาธิตแบบเร็วๆอาจจะงานอาจจะไม่ได้ เนียบเท่าไหร่นะครับผม เพราะต้องการให้คน เอ่อ คนที่ซื้อหรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถนำไป ใช้ได้นะครับนำไปติดตั้งเองได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงด้าน ด้านหน้าคอนโซลหน่อยนะครับ เพื่อให้กาวเนี่ยสามารถ ยึดกับ ด้านหน้านี้ได้ นี่นะครับผม อ่า ด้าน ถ้า ถ้าสังเกตตรงคอนโซลตรงฐานนะครับผม มีน็อตสามารถยึดน็อตจับเพิ่มได้นะครับผม เพราะว่ารถบรรทุกรถใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะสั่นสะเทือนเยอะ นะครับ จากนั้นเราไปที่สาย กล้องนะครับผม สายกล้อง Channel หนึ่งจะเอาไว้ด้านหน้านะครับผม Channel สองจะเอาไว้ด้านหลัง เราบิดเราเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเกลียวล็อกให้แน่นนะครับผม เท่านี้ก็ไม่หลุดแล้ว ตอนนี้เราใช้สาย สิบห้า เมตรนะครับผม ตอนนี้เราก็สายต่อต่อกล้อง ห้า เมตรกับกล้องหน้าไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือกล้องหลังนะครับ หน้าหน้าก็แค่ลอดลอดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยด้านหลังเนี่ย เราคีบสายออกมาก่อน นี่นะครับ สิบห้า เมตร คือน่าจะยาวประมาณสองเท่าของรถได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลากสาย ลากสายให้ดูว่าจะยาวได้ขนาดไหน อันนี้สำหรับ สิบห้า เมตรนะครับ นี่รถรถหกล้อนะครับ ถ้าเทียบไซส์ก็น่าจะเป็นหกล้อเล็กนะครับ อันนี้ครับผม น่าจะยาว รถน่าจะประมาณ เจ็ด เมตรนะครับผม อันนี้สายเราจะยาว สิบห้า เมตร นะครับ ก็คือจะลอดจะพันจะอะไรตรงไหนเนี่ย สามารถเดินซ่อนได้หมดเลย เดี๋ยวเราเอาสายวางไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นเราจะดูว่า จะลอดสายจากหัวเก๋งเนี่ย ไปด้านหลังยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดยกหัวขึ้นก่อนนะครับ ยกหัวเสร็จก็ นำสายเนี่ยครับ ลอด ลอดไปตามแนวคัสซี จริงๆแล้วรถรถทุกคันก็จะมีสายไฟสายอะไรอยู่แล้วนะครับผม เราเดินตามแนวของสายเขาได้เลย อ่ะเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะนำสาย สายนี้สามารถ ทิ้งไว้ภายนอกได้นะครับผม เป็นสายค่อนข้างหนานะครับ กันน้ำ นะครับ นี่ครับ เราเลาะไปตามคัสซีนะครับ แล้วก็ทะลุด้านหน้า ด้านหน้ารถนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหน้ากันก่อน นี่นะครับ ถึงถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราต้อง เตรียมเอาหัวลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินสายประคองก่อนแล้วเราค่อยใช้ ใช้ผ้าเทปหรือว่าใช้ตัว ตัวรัดนะครับ พวกเคเบิลไทพวกนี้ครับ รัดไปตามแนวของสายไฟ อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดหน้ากระจังหน้ารถก่อนนะครับ เพื่อนำสายไฟเข้าไปที่ ใต้คอนโซลนะครับ คือตัวตัวกล้องเนี่ยสายไฟสายสัญญาณเนี่ยมันจะเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับผม ก็คือเดินเดี่ยวๆเส้นเนี้ย ก็จะมีทั้งไฟเลี้ยงและสัญญาณภาพนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟสายไฟเพิ่มให้เลี้ยงกล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะ ต้องเปิดขึ้นมาข้างบนอีกหน่อยครับ การติดตั้งก็ใช้เวลานิดนึง ประมาณ สองชั่วโมงประมาณนี้ครับ แต่ว่ารถบางประเภทก็จะหรือว่าตำแหน่งติดตั้งเนี่ยก็จะขึ้น ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งติดตั้งประเภทของรถ อะไรพวกนี้ด้วยครับ ถ้ารถ ถ้ารถใหญ่หน่อยก็ก็หรือรถพ่วงอะไรพวกนี้ก็ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็จะอยู่ในเรทประมาณสักสองชั่วโมงเนี่ยครับ ปกติเราจะใช้ช่างสองคนนะครับผมสำหรับ เดินเดิน เดินชุดกล้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้นะครับถ้าเป็น กล่องกันน้ำสำหรับสายไฟ เพื่อร้อยเข้าไปที่ คอนโซลรถนะครับ อ่ะนี่ครับพอเราเปิดกล่องมาปุ๊บ อ่ะเราก็เลยเราก็ นำสายเนี่ย ลัดเลาะไปตาม สายไฟของรถเดิมนะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไปที่กล่อง เนี่ยครับจะเป็น หลักการสำหรับสองกล้องนะครับผม ส่วนสี่กล้องเดี๋ยวเราทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งว่าจะไปซ้ายขวายังไงนะครับ นี่ครับร้อยกลับเข้าไปอันนี้ไม่ยากครับ ยากยากยากตอน เดินสายเก็บสายอีกทีอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู นะครับอ่าสายลอดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็นำไปเชื่อมกับตัว Channel สองนะครับ ถ้าจะเชื่อมต่อให้ง่ายเนี่ยครับผมแค่มีฟิวแท็บเนี่ยครับเราก็เหมือนเสียบปลั๊กครับ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่อยากจะติดตั้งเองหรือหาช่างไม่ได้เนี่ยลองลองลองทำวิธีนี้ดูตามคลิปนะครับผมอ่าสายตัวนี้นะครับผมเป็นสายทิกนะครับสายจะอยู่ด้านด้านหลัง เป็นเป็นสายสิบห้าเมตรนะครับจะโผล่มานิดนึงนะครับ ตัวนี้เอาต่อกับสายสีเขียว นะครับที่เขียนว่า back นะครับผมตัวนี้จะเป็นสายทิก เนี่ยครับเอาพันเข้าด้วยกันแล้วก็ใช้ใช้ท่อ ใช้สายเทปพันสายไฟพันให้เรียบร้อยครับ หลักการของตัว สายทริกเนี่ยครับก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าเกียร์ถอยนะครับผมสัญญาณ ไฟฟ้าเนี่ยจะไปที่ ตัวไฟถอย นะครับผมก็จะเข้าไปที่เส้นนี้ด้วย กล้องก็จะรับรู้ว่าตอนนี้เข้าเกียร์ถอยแล้วก็จะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าจอจากหน้าจอคู่นะครับผมเป็นหน้าจอเดี่ยว นะครับผมเป็นหน้าจอกล้องหลังที่มี ตัว มี เส้นนะครับผม เส้นกะระยะให้เราเพิ่มนะครับ เพื่อให้ช่วยในการถอยได้ง่ายขึ้นครับผม ตอนนี้นะครับ ช่างติดตั้งด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่เหลือ เก็บรายละเอียดอีกนะครับคราวนี้เราเอาทำคร่าวๆก่อนนะครับ เราต่อด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปต่อด้านหลังกันต่อ ตอนนี้ตัวกล้องยังไม่ได้เสียบครับเนี่ยเอากล้องออกมาจากถุงก่อนนะครับ ตัวกล้องเราห่อบับเบิ้ลมาทุกตัวนะครับผม สามารถเอาไว้ภายนอกได้ ตัวนี้จะเป็นกล้องกันน้ำนะครับ นี่นะครับผมเราใช้ ตัวปลั๊กเนี่ยครับเสียบ แล้วก็ สามารถวางตำแหน่งได้นะครับผมจะเอาไว้ด้านบนด้านล่างก็ได้จะห้อยหัว ห้อยหัวหรือว่าแนวตั้งก็ได้นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ช่างเราติดแนวห้อยนะครับผม นะครับอ่าตรงนี้มันจะค่อนข้างจะ สวยงามนะครับแล้วก็มองเป็นมุมกว้างได้ถ้าเราจะห้อยเนี่ยครับเราจะต้องถอย ขันน็อตออกนิดนึงนะครับผม อ่าตัวตัวเนี่ยครับสายทริกเนี่ยครับต้อง ต้องเอาไปต่อกับไฟถอยเนี่ยครับ ตัวตัวกล้องนะครับผมถ้าจะติดแบบห้อยหัวเนี่ยเราจะถอดน็อตด้านข้างออก สองข้างแล้วเราก็กลับกลับด้านนะครับผม จะติดอันนี้เราเราเดินสายเนี่ยครับเลาะตามแคสซี่มาเลยนะครับ เนี่ยครับ หลักการเดินไม่ ถ้าใช้ฟิวแท็บเนี่ยครับติดตั้งไม่ยุ่งยากแต่ว่าต้องใช้ฝีมือในการ ร้อยสายในการมุดด้วยนะครับผม กล้องของเราพยายามทำมาใน ราคาที่ คุ้มค่านะครับราคามิตรภาพใน คุณภาพที่ต้องแบบ ใช้ได้ได้จริง ใช้ได้ดีนะครับแล้วก็ทนทาน ตอบโจทย์กับคนที่นำไปใช้จริงๆนะครับนี่นะครับตัวกล้องนะครับหน้าหลังขึ้นแหละ มุมกล้องเราสามารถจัดได้นะครับ นี่นะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราให้ช่างเราทำงานก่อน ตอนนี้เราผมสาธิตวิธีการติดตั้งคร่าวๆให้ นะครับ โดยใช้ฟิวแท็บนะครับผม ฟิวส์แทป หาซื้อได้นะครับ ตัวละประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ที่ที่ร้าน ที่บริษัทเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ต้องบอกประเภทของฟิวส์ให้ได้ก่อนนะครับ ว่าเป็น micro หรือว่า micro two หรือว่า standard นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ